Morning Morning ขณะนี้หกโมงสิบเจ็ดนาที คนก็ไปทำงานมาวิวีก็ออกมานั่งดื่มกาแฟสักแก้ว ที่หน้าบ้านนะคะ โอ้ย มีรถบัสผ่านหน้าบ้านด้วย มีรถบัสด้วยนะคะ เช้านี้สดชื่น ดื่มกาแฟสักแก้วไหมคะ มานั่ง เช้าตื่นเช้าเช้ามันอากาศดีนะคะ ก็มานั่งดื่มกาแฟ ที่สวนหน้าบ้าน เช้านี้จุกรูจุกรู กาแฟสักแก้วไหม กาแฟร้อนๆสักแก้ว ดูบรรยากาศสวยๆหน้าบ้านนะคะ ดูบรรยากาศสวยๆหน้าบ้าน เช้านี้สดชื่นมาก สดชื่น โอ้ย เผลอแป๊บเดียว ปอดพ่อบักโมบักแตง สดชื่นจริงๆนะคะ อยู่สวน สวนบีบี้ก็จะดูแลสวนสวยไหมนี่ย้อยลงมายาวแล้ว บ้าน โอ้ อันนี้ก็บานดอกใหญ่มากนะ ดอกใหญ่ใหญ่ดาวเรือง สาธุขอให้ลูกรุ่งเรือง รุ่งเรือง รุ่งเรือง เจริญรุ่งเรือง มีแต่ดอกสวยๆ สวนบีวีวาซาน ขอบคุณมากค่ะ ชอบ รักสวยรักงาม แต่คนไม่สวยก็ช่าง ขอให้ใจดีเนาะ อุ้ย ภูมิใจตื่นขึ้นมาก็ต้องมาที่สวนค่ะ มาที่สวนมาที่หน้าบ้านนี่แหละ มาจอบพริกพริกพริก ดกมาก โชว์แต่พริกทุกวันวะซานเมียนแหละเนาะพริก โชว์พริกวันนี้อากาศดีมากดูสิคะเพื่อน หกโมงเช้าคนไปทำงาน let's go ไปทำงาน คนละเสียงนกเสียงกา ดูแดด พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ มา อยู่ที่สวนหน้าบ้าน โอ้ย นี่ไง ความหมายของคักทูด มาแวะสวนคักทูดกับวิเอ้ยออกดอกแห้งๆปังๆนะคะ ออกดอกแล้ว ออกดอกต้นนี้ก็สูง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 ขึ้น เอาไม้เสียบไว้กลัวมันล้ม ถ้าออกมาสวนก็ไม่อยากเข้าบ้าน ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้วกำลังออกดอก สวนสวยสารสวนสวยฝีมือของ Vivi เองมีแต่ดอกดอกดอกอยู่กับดอกดอก คอยเห็นไหมนี่ น่าภูมิใจไหมล่ะคะ ตอนนี้กำลังจะบานคอยดูนะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ นี่แหละที่ Vivi บอกว่าสีส้มสีส้มอุ้ยบานแล้วสีส้ม มันจะสวยมากเลยนี่มันจะสวยมันจะกอใหญ่เห็นไหม เวลามันบานมันจะย้อยลงคอยดูติดตามตอนต่อไปนะคะ ชอบดอกไหนดอกสีส้มนี่เหรอ สดชื่นวันนี้ พรุ่งนี้วันพฤหัสต้องดอกส้มมีแต่ดอกใหญ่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 เนาะ สวยชอบ อีกกระถางหนึ่งก็ด้านนี้จะคู่กันดูเขาจะบานสะพรั่งคู่กันนะคะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ดอกย้อยๆนี่ก็สวยใช่ไหมอันนี้ฟลุกเซียสวยๆเนาะ เห็นไหม อาทิตย์ที่แล้วยัง มันจะดกมากค่ะวิธีดูแลคลิกเข้ามาปาดูนะคะวิธีดูวิธีดูแล ไม่บ่มีปุ๋ยขี้งัวขี้ควายคือบ้านเฮานะ ไม่มีนะคะใส่อะไรล่ะ Vivi ใส่นมไม่ใช่ใส่นมไม่ใช่ใส่นม Vivi นะใส่นมสดยี่ห้อไหนก็ได้ มันจะสวยอันนี้คู่กัน ยังไม่เอาไปแฝนแต่นั่นแฝนมันก็จะย้อยลงมา อยากปัก ย้อยลงมาสวยไหมจ๊ะ ฝีมือของตัวเองก็เลยตื่นขึ้นมา <laughs> อย่ามานอนที่สวน นอนเฝ้าแต่สวนว่าซั่น นอนเฝ้าสวนสวยงามไหมคะ สวน Vivi มานั่งดื่มกาแฟกับ Vivi ไหมจ๊ะ ซดกาแฟสักถ้วยใหญ่ๆกาแฟถ้วยใหญ่ๆ อืม the best in town สดชื่น ร้องดังๆ ให้ข้างบ้าน ตกอกตกใจ อยากปากป้ายแหวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า ความสุขที่ลงตัวค่ะ ทำสวนแล้วก็ลืมข้างใน งานบ้านแต่ละวันนี่โอ้ย เดี๋ยววันนี้นี่ เดี๋ยวจะไปซัก ผ้า จะไปซักผ้ากับกาบตื่นขึ้นมา กับกาบไม่ช่วยแม่เลยกับกาบนะ กับกาบเขาไม่ช่วยเอ้า ตามหาโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอ๋ออยู่ตรงนี้เอง ตามหาโทรศัพท์เครื่องนี้ ทำสวนทำสวนโอ๊ยวันนี้หอยพูดมาแล้วนึกก่อน วันนี้จะแกงหอยไว้วันนี้ ซุปเห็ดซุปเห็ดไปไปเข้าไป เมนูซุปเห็ดเอานะโทรศัพท์วีวีไปไหน ซุปเห็ดวันนี้จะซุปเห็ดจะนึ่งข้าวเหนียวซุปเห็ด ข้าวเหนียวดูสิพริกพริกสะออนพริกไหมปลูกสามกระถางนี้ก็ กินไม่หมดค่ะ เยอะแยะมากมาย อยู่คนเดียวไปดูผักอีตู่เหรอ <laughs> โชว์แต่สวนเถอะนะ ความสุขเนาะ โชว์แต่สวนเพราะว่าความสุขอันนี้ผักแพรว ผักแพรวยิ่งยิ่งเด็ด ใส่ออมใส่ซุปหน่อไม้กระถางเดียวก็กินไม่หมดยิ่งเด็ดยิ่งพรึ <laughs> มาดูผักอีตูก็ใส่กระถางนี่ ชีวิตเมืองนอกเนาะ ปลูกใส่กระถางก็ บ่ก็กินไม่หมดค่ะดูไอ้ที่เวลาวิทำสเต็กไง โรสมารี große große ต้นโรสมารีต้นใหญ่ท่วมหัวแล้วมัน ใหญ่มาก วิวสวยมากดูสิ วิววันนี้อากาศดีมากไปเดิน เดี๋ยวจะไปเดินเดี๋ยวไปวิ่งนะคนวิ่งแล้ว เยมันจ็อกกิ้งแล้ว วิ่ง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 ไปเดินออกกำลังกายก่อน